เนี่ยน้องโอโอกำลังเช็คนะครับ คำนวณดูว่าจะใช้อีกกี่กล่องนะครับ
ตอนนี้ทุกคนช่วยกันแป๊บเดียวเสร็จ
นี่ครับ
กำลังมดนะ กำลังมดเรา
ตอนนี้ไล่แพ็คใส่กล่องใหญ่นะครับ
ไปไหน นายไปไหน
นี่ครับบรรยากาศล่าสุด
เอาไว้ตรงนั้นก่อนก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เอารถไว้เอาไว้ตรงแถวนั้นนะ
ครับ
เอาไว้นั่นก่อน
ฝนมันไม่ตกแล้วก็เอาขึ้น
ตรงนี้ก็
แพ็คแป๊บเดียว
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้มันติด
ไป บ้านเรา ลุงก็เลยนอนพักผ่อน
วันนี้ก็มีเพื่อนแม่พี่โจ้ ช่องใหม่ คนสวยกกอก
มีเอ็ม
ติดตามกันด้วยครับ ถ้าติดตามแล้วก็ถ้าเกิดจากช่องโอไปก็มาจากช่องโอสตอรี่นะครับเราจะขยายอาณาเขตเรานะ
ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับสามทุ่มกว่านะครับ ตอนนี้ ใช่ไหมที่อะไรแล้ว สี่ทุ่มแล้ว
สามทุ่มยี่สิบ
อ๋อสามทุ่ม
เลขสวยพี่เราเสร็จสามทุ่มยี่สิบเอ็ด
สามทุ่มยี่สิบเอ็ดนะครับพรุ่งนี้หวยออกนะครับ
หวยออกไม่ได้ใบหวยนะ
ร่มตรงนั้นเลย
เป็นหวยหวยด้วย
นี่ครับ โอ้ต้นกระถินสวยมากนะครับเก้าต้นหลังจากที่ติดเงินเข้าไปแล้ว ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝันดีนะครับฝันดีทุกท่านพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
นอนเฝ้ากองเงินกองทองเด้อ
ครับเดี๋ยวเอ็มเฝ้าครับ
เป่ากองเงินกองทอง
เฝ้าดี
กองบุญแม่กองเงินกับกองบุญ
เออนั่นแหละ อยู่ใต้อยู่อยู่
เฝ้าบุญนะเฝ้าบุญ
นะคะภูเงินภูทอง
ครับผม สาธุสาธุสาธุ
อยู่ใต้ภูเงินนะคะ อยู่เย็นเป็นสุข
อยู่ดีมีแฮง
โอ้ยทำไมตกแรงแน่ เอาคอยมาขึ้นติ่มกล้องไว้
นี่ครับข้างนอกฝนตกนะครับตอนนี้ ก็
ไกลหน้าบ้านดู
<laughs> อยู่มุก โอ้อยู่มุก โอ้อยู่มุก อันนี้ลังเราเต็มเนาะเดี๋ยวค่อยหาลังมาใหม่ เอาเดี๋ยวดูดูบรรยากาศข้างนอกหน่อยดูบรรยากาศข้างนอกหน่อย
เสียโทรศัพท์ได้ไหมพิน
ฝนตกนะครับ ตอนนี้ พายุเข้ากกอกนะครับ
ฝนตกหนักเลยนะคะ ก็เดินทางร่มนะคะ
เก้าลำ
ไม่มีลุงจะไม่เห็นแล้ว
อันนี้น่าอีกสามลังน่าจะพอดี
หกโมงเช้า
สามถึงสี่ลังนะครับถึงจะหมด
ใช่
ก็
ผมผมให้ให้อีกหกนะ
หกเลยเหรออือ
ใช่
ไม่ใช่เต็มแล้ว
หือน้องโอฟันธงหกนะครับ
มีใส่อยู่แล้ว
หกเพราะว่าลังหนึ่งใส่ได้ประมาณไม่
เป็นหนึ่ง เออ
ยี่สิบสามสิบประมาณนี้
เออหกอาจมีหกถึงเจ็ดลังเนาะ
เพราะว่ามันใน
อันนี้ก็ลังหนึ่งแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ย
มันข้างหลังนั่งไม่ได้
หกถึงเจ็ดลังเนี่ยประมาณนี้นะ
อ่า
ใช่อ๋อมันใส่ของไม่ใช่
ครับ
เออ
โอ้โหฝนจะตกเนี่ย
ถ้าฝนตกทำยังไง
ฝนตกก็เปียกเพราะว่ามันมีหลังคา
อย่างเงี้ย ถ้าเอาใส่ไป
เปียก
ครับตอนนี้เรามีช่องใหม่มานะเนี่ย
อะเปียก
เปียกแน่นอนแล้ว
ขอขออนุญาตสอบถามหน่อยได้ไหมครับ
ได้
ได้ครับได้ได้ได้
มามาแต่ไหนเนาะ
มันจะไม่สายเชียงราย
แม่สายเชียงรายนะมามานี่ได้กี่วันละ
มานี่ตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วค่ะ
วันอาทิตย์นะ คิดคิดยังไงมามาทำ YouTube ครับผม
ที่แรกก็ไม่ได้อยากทำหรอกค่ะมันมาเที่ยว
เออ มาเที่ยวเฉย
แล้วมีคนถามว่ามาทำ YouTube เหรอ
ครับ
ก็บอกว่าเออน่าสนใจดีก็เลยลองดู
ครับผม แล้วแล้วมีมีความรู้สึกยังไงกับลุงพลป้าแตนบ้างฮะ
มีความรู้สึกเหรอคะ
ใช่
ก็รู้สึก เฉยๆอะค่ะคือ คือยังไงอะ ไม่ได้มีความไม่ไม่ได้แอนตี้ไม่ได้มาคิดถึงเรื่องนั้นเลยนะคะคือมาอยู่ด้วยกันก็หมายถึงว่าคนรู้จักกันคือคนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อ่ะคำถามคำถามนี้นะลุงพลหล่อไหม ตัวจริง
ลุงพลเหรอคะ
ใช่
รอค่ะ
<laughs> เห็นไหม
รอแล้วก็ หมายถึงอายุไม่เยอะอะไม่แก่
ใช่ครับ
เหมือนเด็กสัก
แอบยิ้มมาเนาะเนี่ย
เหมือนเด็กสักสามสิบ
โอ
สามสิบเอาให้สามสิบเลยเหรอครับ
้
สามสิบแก่
เออ
ใครผมบอกหรือเจ้า
ยาวนั่นละ
ซ้ำผมตอนนี้สามสิบ
สามสิบ
ๆสามสิบ
เขาเขาบอกว่าลุงพงอายุสามสิบคนว่า
<laughs>
แก่ลุง
สามสิบ
ขนาดทำงานเลยนี่
น่ะลุงยิ้มลุงยิ้ม
จกจกถงแล้วครับตอนนี้
ทำงานไม่มีวันหยุด
จะเป็นเหมือนเหมือนลุงจิมแล้วนะฮะเวลาใครพูดถึงใจนะฮะขอเลขบัญชีหน่อยครับ
นี่
ลุงจิม
ด้วยลุง
เสียชัดเสียชัด
เสียชัดสอง ใครๆก็ว่าเป็นเสียชัด
<laughs>
ไม่เห็นเห็นใครมาใช่ไหม
จะได้ไปดูคุณชัย
เขาก็ช่องใหญ่เลย
นั่นแหละไม่เคยไปจะได้ไปดูดูขึ้น
เห็นเขาพูดถึงพี่แดงเขาพูดถึง
แกลงมาครั้งละสามเดือนสามเดือน นี่นะครับ
แม่แล้วเราจะกลับยังไงไม่ให้ลุงเขาพักผ่อนแล้ว
ต้นกฐินนะครับ
เออก็ไปเลยแล้วนี่
โอเคนะครับผม แล้วเราก็จะเดินแข่งไปอย่าง
จะไปกลัวอะไร
ลุงที่พรุ่งนี้ไปด้วยมีรถไหมคะ
ส่งนักเก็บเป็ด
เอ่อคลิปนี้ก็จบ
อะไรนะลุง
กล่องส่งนักเก็บเป็ด
แต่แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์
เอาไปให้แกปะ
ตัวเอง
นี่นะครับ
ก็เอ็มพอมีไม่มีแล้วพี่
เจ้าจะทำยังไงไปอยู่ไกลอยู่บ่อันของอัน
เดี๋ยวยืมร่มลุงไปที หรือเอาอะไร
ข้าวออกก่อนเดี๋ยวลุงพล
โอ้โหตกเยอะมาก
ไง
พี่พักพักอยู่บ้านไหนนะ
อยู่ตรงรีสอร์ทเนี่ยค่ะ
ผมไลฟ์คลิปก่อนนะ
อ๋อ
ผมไลฟ์คลิปก่อนนะช่องลุงมี่ขออนุญาตลง
พอลี่
พี่แดงพี่แดง
ไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
อุ้ยทำไมหนาวแท้โอ้
อะไรปะยาย
ทำไมหนาวแท้
เข้าหน้าหนาวแล้วแม่
กระต๊อบมันจะรั่วไหมเนี่ย
มันฝนตกมากกว่า
หมดฝนนี่ก็จะหนาวละ
ฝนตกขนาดนี้กระต๊อบมันจะรั่วไหมเนี่ย รั่วนะวันแรกมารั่วนะ
อ๋อลุงเอาให้นะครับ
ลุงให้เลยนะ
ลุงใจดีมาก
ใจดีนะบอกเลยลุงใจดี
ไป
ลุงใจดีแล้วก็ใจบุญนะครับ เมื่อกี้ได้มาสองร้อยจากพี่เฟื่องทำบุญต่อที่วัดดานพระอินทร์นะครับ
ครับ
ติดไปแล้วนะครับสองร้อยบาท สาธุ
สาธุนะ
สาธุสาธุ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหกโมงวัน
อันนี้เป็นช่องใหม่นะครับทุกคนคนสวยกกอกเนาะฮะแม่นบ่ครับพี่ซอฟคนสวยกกอก
มีบ่ครับ สั่นว่างขาว
ใช่ค่ะ
นะ เข้าไปติดตามกันหน่อยนะเป็นเพิ่งมาใหม่นะทุกท่าน
เห็นบ่ปลาคำใสมีบ่
พักพักอยู่สวนยางพี่พอลลี่ใช่ไหมฮะ
เนี่ยหลัง หลังป้ายมีอยู่สั้นว่างมีบ่
ค่ะ แม่ทิ้งหนูแล้ว
อะไร หาอะไร
ล่มมีป่ะล่ม
อ๋อลม
โอเคนะฮะผมเทช่องลุงจิมมี่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน สามร้อยคนบางอย่าง
<laughs> ฝันดีนะครับ ฝันดี
นะโอเคครับผมบรรยากาศฝนตกนะตอนนี้
อันนี้โอ้กำลังจะเล่นน้ำนะครับ
ฝนตกแห้งครับ
ดูไปตกแม่ก่อน
ทุกคนฝนตกแห้งแห้งนะเลยเฮ้ยเลยเลย
เออ
อ๋อมีอยู่มีร่มอยู่นะครับ
คลิปนี้ก็
นี่นะครับ
นะครับ
เอาดันลง
ไทโอนะอ๋อเป็นช่องใหม่นะเป็นเพิ่งมาใหม่นะตอนแรกผมบอกว่าเป็นผมมาเล่นๆเฉยๆแต่ตอนนี้
ไม่ไม่ดีอะแม่
รักธรรมชาติกกอกไปแล้วนะฮะบอกแล้วนะว่ามาก
ใช่
หลงรักกกอก
กอก ถ้ามากกอกแล้วจะกลับบ้านไม่ได้นะทุกคน
ลงแล้วค่ะกลับมา
อ่ากลับยากแน่นอนนะฮะ
ได้มีร่มมีร่ม โอ้
ขอบคุณครับลุง
โอ้
สวัสดีครับ
ฝันดีครับผม พรุ่งนี้เจอกันตีห้าครึ่ง
ตีห้าเหรอพี่
เตรียมตัวไง ตีห้าก็ตื่นแล้ว
ผมขอเกาะหลังรถไปด้วยเด้อ
ได้ได้
ทุกคนเป็นพยานนะเจ็ดร้อยคนตอนนี้เป็นพยานให้ผมนะพี่เจมบอกว่าได้ได้นะถ้าไป
ได้ได้ได้
ดีนะครับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูน้ำนะไหลเข้ามา
เดี๋ยวเราพาชมนะฮะ
ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ